สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอนัตตานามสกุลสว่างวัดเลขที่ สามสิบสี่ อยู่ห้องป ห้าทับสี่ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาขัดอ่างล้างหน้าค่ะ อุปกรณ์มีสกอตไบรท์ แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้ว น้ำยาล้างจาน แก้วน้ำ และถังใส่น้ำค่ะ ถ้าอุปกรณ์ครบแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกทำให้อ่างล้างหน้าเปียกก่อน โดยใช้แก้วน้ำตักน้ำราดค่ะ ต่อมาใช้น้ำยาล้างจานใส่ลงไปในสกอตไบรท์ค่ะ ทำให้เปียกด้วยค่ะ แล้วก็ขัดทำความสะอาดเลยค่ะ สำหรับส่วนที่สกอตไบรท์ขัดไม่ถึงให้ใช้แปรงสีฟันค่ะ จากนั้นใช้น้ำเปล่าล้างให้หมดฟองค่ะ เสร็จแล้วเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ การเก็บอุปกรณ์ที่ใช้แล้วหลังเมื่อเลิกงาน สกอตไบรท์ ล้างน้ำให้สะอาด ตากแดดให้แห้ง นำมาเก็บไว้เพื่อใช้ล้างอ่างล้างหน้าในครั้งต่อไป ไม่นำไปล้างจานอีก แปรงสีฟัน เก็บไว้ในที่เก็บอุปกรณ์ ไม่นำมาวางใกล้ๆกับแปรงสีฟันที่ใช้ในปัจจุบัน แก้วน้ำและถังน้ำ ล้างน้ำให้สะอาด คว่ำให้แห้ง น้ำยาล้างจาน นำไปวางที่อ่างล้างจานค่ะ ขอบคุณค่ะ